สวัสดีครับ นี่คือช่อง LeeonGame และนี่คือช่วงรีวิวป้ายาเอาค่าในหน้าหาค่าอาหารให้แมวนะครับ หลังจากที่ผมรีวิว GPS รุ่นที่แล้วไปนะครับ เป็นของยี่ห้อตัว S นะครับ รู้สึกว่า ตัว GPS รุ่นแรกนี้มันจะมีปัญหามากเลยนะครับ ผมก็เลยหาของอีกเจ้าหนึ่งมารีวิวให้ทุกคนนะครับ ต้องบอกว่า ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าเชื่อมต่อได้ไวนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อตัว GPS กันนะครับ ก็ทุกคนก็ทำแบบเดิมนะครับ โดยการที่เปิดตัว GPS นะครับ แล้วก็ตัวบลูทูธไว้ กดเปิดบลูทูธ ผมต้องบอกทุกคนนะครับว่าหลังจากที่ผมลองใช้ตัวเจ้าตัวนี้นะครับ มันเชื่อมต่อไวมากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปดูการเชื่อมต่อตอนเปิดกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ผมแกะกล่องออกมานะครับ ก็กดปุ่มตรงกลางไปนะครับ นี่นะครับทุกคน ไม่ถึงนาทีนะครับ พอหยิบออกมาจากซองแล้วกดเปิดนะครับ อันนี้ตอนเชื่อมต่อใหม่ๆนะครับ มันจะไม่ถึงนาที เป็นที่น่าเหลือเชื่อมากครับ ไวกว่ายี่ห้อตัว S นะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอการเชื่อมต่ออยู่นะครับ แล้วเราก็กดเปิดแอปนะครับ โอเค ตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะกดใช้ GPS เวลาเล่นเสียงเพื่อจะหาของก็ให้อยู่ในระยะ 5 เมตรนะครับ เราก็จะสามารถ ค้นหาตัว GPS ของเราได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะดูวิธีการที่เราจะรีสตาร์ทหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตนะครับทุกคนไป สมมุติว่าแบตของเพื่อนๆหมดนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตก็ให้เพื่อนๆดูตรงด้านข้างนะครับ ให้หาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาสอดแล้วก็งัดขึ้นนะครับ ทุกคนก็จะเห็นถ่านเม็ดกระดุมอยู่ด้านในนะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็ให้มานำ ตัวmitag นะครับ ให้ออกจากตัวระบบของเราก่อนนะครับ โดยที่กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วกดนำออกนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดปิด GPS นะครับ โดยการกดค้างไว้ 5 วินะครับ นี่นะครับ จนได้ยินเสียงปิ๊ดปิ๊ด2ครั้งนะครับ แล้วทุกคนก็ทำการรีสตาร์ทโทรศัพท์ของเรานะครับ ทุกคน เอาแหละ กดรีสตาร์ท เอาแหละ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการเปิดปิดเครื่องกันนะครับ ระหว่างที่เราจะกดปิดเนี่ย เราต้องกดปุ่ม power off ไว้ค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ มันจะได้ยินเสียงปิดปิด2ครั้ง อันนั้นคือปิดเครื่องแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเปิดเนี่ย ให้ทุกคนกด ไป1ครั้งนะครับ เราจะได้ยินเสียง ปิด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 ลากยาวเลยนะครับทุกคน อันนั้นก็คือเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตามหน้าคู่มือที่เป็นภาษาอังกฤษที่ผมพออ่านออกเนี่ย ก็คือวิธีการที่เราจะ restart นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปตัวศูนย์แอปการนักค้นหา แล้วก็นำmitag ออกจากระบบก่อนนะครับ แล้ว หลังจากนั้นเราก็กดที่ตัว mitag ของเราประมาณ 6 ครั้งนะครับ จะได้ยินเสียงปื๊ดลากยาวอันนั้นก็คือตัว GPS ของเราได้ทำการ restart ตัวของมันเองแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็กด 6 ครั้งนะครับคน นี่นะครับ น่าเหลือเชื่อนะครับทุกคน ก็คือผมยังไม่ทันจะเข้าตัวแอปเลยนะครับ ตัว mitag นี่ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน แหม ยอดเยี่ยมจริงๆ เอาแหละ ก็โอเคแล้วก็กดเชื่อมต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือว่าทุกคนได้ทำการ restart ตัว mitag เรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆแบตหมด หรือว่ามันเกิดเหตุอะไรที่ทำให้ตัวสัญญาณมันหลุดไปนะครับ ตัวนี้ผมต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันดีกว่าตัวของ ยี่ห้อตัว S นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปตัวระบบนะครับ ว่าดูว่ามันเชื่อมต่อหรือยัง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตัว GPS ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว GPS ตัวนี้ระยะการค้นหาหรือว่า ระยะรัศมีที่ดูในแผนที่มันเป็นลักษณะวงแคบนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นวงกว้างแบบตัวยี่ห้อตัว S ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านะครับทุกคน ก็แต่ว่าตัวรุ่นนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามัน ประมาณ 3 ใบแดงกว่าๆนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ส่วนยี่ห้อของตัว S นั้นมันประมาณแค่1ใบแดงกับ ครึ่งนะครับ 1 ใบแดง 50 นะครับ ก็ตาม <laughs> คุณภาพตามราคานะครับ อันนี้ก็คือทำการเล่นเสียงอะไรได้ดีนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ Shopee ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ตอนเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีของ iOS กับ Android นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกของ Android นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนมันจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ให้เลือกของ Android นะครับ ไม่งั้นไม่สามารถเล่นของ Android ได้นะครับสำหรับวันนี้ LeeonGame ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย